ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเตรียมใช้นโยบายการเงินแบบเข้มงวดหลังมีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังญี่ปุ่นชุนอิจิซูซูกิเปิดเผยกับสื่อนะครับว่ากำลังติดตามสถานการณ์ในตลาดปริวรรตเงินตราอย่างใกล้ชิดและผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นแม้ว่าเงินเยนจะอ่อนค่าลงแต่ว่าต้นทุนการนำเข้าก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแต่ก็จะไม่เป็นปัญหาตราบใดที่ค่าจ้างเพิ่มขึ้นตามแต่ตอนนี้การเติบโตของค่าจ้างเนี่ยยังคงอ่อนแอนะครับดังนั้นจึงเห็นผลกระทบด้านลบจากการอ่อนค่าของเงินเยนมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับเงินรูปีของอินเดียครับร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์โดยเมื่อวานนี้เงินรูปีของอินเดียร่วงมากถึงร้อยละ ศูนย์จุดหก สู่ระดับ เจ็ดสิบแปดจุดสองแปดสองห้า รูปีต่อดอลลาร์สหรัฐ นับเป็นการแตะระดับต่ำสุดต่อเนื่องในช่วงของไม่กี่วันที่ผ่านมา พร้อมกันนี้อินเดียยังคงเผชิญกับการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดที่เพิ่มขึ้นครับเนื่องจากว่าราคาน้ำมันและสินค้าโภคภัณฑ์ที่สูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อสถานะการเงินภาคต่างประเทศควบคู่ไปกับการไหลออกของเงินลงทุนในตลาดหุ้นที่เพิ่มขึ้น ด้านธนาคารกลางอินเดียยืนยันครับว่ายังคงมีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศเกือบ หกแสนล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งสามารถปรับใช้เพื่อควบคุมความผันผวนของค่าเงินที่รุนแรงได้ด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยฮะก็มีความเคลื่อนไหวถ้าเป็นค่าเงินอ่อนค่าลงแบบนี้เนี่ยครับ